มาดูผลงานการสร้างเรื่องแรกของคุณพนมนพพรนะครับสร้างเองเขียนเรื่องเองกำกับเองนะครับแต่ว่าตอนกำกับนี้มีคุณแบนบุรพาหรือว่าคุณอนิรุทธนุชไพโรจน์มาเป็นผู้ร่วมกำกับด้วยนะครับ นี่เป็นชีวิตของ สมบัติเมธานีในเรื่องนี้นะครับที่ต้นๆเรื่องนั้น จะเป็นผู้ร้ายนะครับแล้วก็กลับใจมาเป็นชาวไร่ หนังตั้งชื่อเรื่องว่า คมนักเลง ออกฉายครั้งแรกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2521 ที่โรงหนังพาราไดซ์ โรงหนังพระโขนงเธียเตอร์ วันนี้จะให้ดูเฉพาะฉากที่เป็นฉากแอคชั่นหรือว่าฉากคิวบู๊ของหนังนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหนังของคุณพนมนพพรคนที่อยู่ซ้ายมือนี่แหละครับยืนคู่กับคุณอรัญญานั้น คุณพนมนพพรนั้นเป็นนักร้องครับ เวลามาแสดงหนังนี่ยกวงดนตรีของตัวเองนะครับก็คือวงดนตรีพนมนพพรมาเข้าฉาก หางเครื่องนักดนตรีก็มาร้องเพลง แล้วในหนังยังมีเพลงอีกตั้งหลายเพลงนะครับแต่ว่า สำหรับช่อง YouTube แล้วเปิดเพลงจากหนังนี่จะมีปัญหานะครับ จริงๆอยากจะให้ฟังเพลงจากหนังนะครับสนุกดีนะครับเพลงจากหนังเรื่องนี้หลายเพลง แต่ว่าเปิดไม่ได้จริงๆนะครับก็เลยเลี่ยงมาเปิดเป็น มาดูฉากคิวบู๊ดีกว่านะครับช่องเราคนชอบหนังคิวบู นี่ก็คือปฏิบัติการของคุณพิภพผู้พินโยนะครับลูกน้องของคุณ ดามดัสกรในเรื่องนี้นะครับ พา ลูกสมุนมายิงขู่ชาวไร่นะครับเพราะว่าต้องการจะบีบให้ คุณสมบัติเมธานีกับคุณอรัญญานั้นซื้อที่ครับ กลั่นแกล้งจนถูกตำรวจจับไปขัง คุณพนมนพพรกับคุณเทพเทียนชัยไปช่วยออกมาได้ ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับก็ต้องตามมาล้างแค้นคนที่กดดันตัวเอง ให้ต้องกลายเป็นผู้ร้าย นี่ก็คือปฏิบัติการที่ เข้าเรียกว่าเข้าถล่มลูกน้องของคุณดามดัสกรนะครับนี่ครับจากคิวบู สมบัติเมธานีคุณพิภพผู้พินโย มาดูนี่ครับเรื่องแรกนะครับที่คุณพนมนพพรนั้นเขียนเรื่องเองด้วยนะครับ อ้าวเฮ้ย มันหนีไปแล้วเว้ย <laughs> ไปแล้วครับต้องตามครับ หนังตั้งใจให้เห็นนะครับว่า ยิงกันธรรมดาไม่สนุกต้องขับรถไล่ล่านะครับ เรื่องนี้ไล่ล่ากันทั้งเรื่องนะครับ นี่ล่ากันใน ไร่ก่อนนะครับ จะหนีไปไหนพ้น <laughs> ดูครับวิ่งตาม วิธีการ ทำหนังให้นี่ครับแบบนี้ครับให้คนดูดูแล้วตื่นเต้นนะครับ นี่ 2521 นะครับที่คุณพนมนพพรทำ วิ่งขึ้นไปบนภูเขา ใช้รถกระบะ บางคนสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าพระเอกขับรถกระบะที่ออกจะเก่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวรถก็ระเบิด <laughs> จริงๆครับมีจริงนี่ครับ ปล่อยเกียร์ว่างหันตรงเข้าหารถแล้วก็ให้พุ่งชนนะครับ จริงๆจะชนแล้วครับไอ้นี่หลบหลบเลยก็ตกเหวแล้วก็ระเบิดนะครับรถของตัวเองก็เสียหาย ทีนี้ต้องมาจัดการกับต้นตอของเรื่องนะครับ คนที่ดูหนังเรื่องนี้ในตอนต้นๆนะครับที่ดูหนังก็จะตกใจนะครับกับฉากนี้นะครับ ดูครับคิวบูระหว่างคุณ สมบัติเมธานีกับคุณดามดัสกร นะครับหยิบของที่อยู่ใกล้นะครับมาเป็นอาวุธในการต่อสู้นะครับ นี่คุณสมศักดิ์ชัยสงครามนะครับลูกน้องนอนหลับอยู่ ได้ยินเสียงเอะอะโครมครามลุกขึ้นมาดูนะครับ นี่ครับตัดสลับลูกพี่ต่อยนะครับ ไม่ไหวครับ มีลูกน้องเดินเข้ามา คุณสมศักดิ์กางเกงขาบานนะครับรุ่นนั้นนี่ครับต่อยคุณสมศักดิ์จนสลบ คุณดามฟื้นขึ้นมานะครับจะยิงนะครับนึกถึงคำของแม่ ที่บอกว่าอย่าเป็นผู้ร้ายฆ่าคนอย่าฆ่าคนอีกเลย คิดว่าจะไม่ฆ่าครับคุณดามตุกติกครับ หยิบปืนครับเลยถูกยิง ที่ผมบอกว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้แรกๆจะตกใจนะครับว่าหนังมาถึงครึ่งเรื่องเอ้าทำไมผู้ร้ายตาย หัวหน้าผู้ร้ายเลยนะครับหนังจะตัดสลับเลยนะครับว่าที่อยู่ในไร่นั้นก็หมดไปทีนี้เข้าเมืองครับ ถ่ายตามแถวย่านเตาปูนนะครับ ก็ เพิ่งทราบนะครับว่าเป็นย่านที่อยู่ของคุณพนมนพพรนะครับ จะมีการ ปล้น แถวนี้นะครับ ในตำรวจคนนี้แหละครับเป็นน้องเขยของคุณดามดัสกรคุณสมภพเบญจธิกุลครับเป็นนายตำรวจ แต่งงานกับคุณช่อเพชร ชัยเนตรน้องสาวของคุณดามแล้วก็ย้ายเข้ามาเป็นตำรวจในกรุงเทพนะครับ ก็เป็นการสื่อต่อนะครับที่นี่ดูสิตโบนะครับ ดักรอยิงคนร้ายครับที่ปล้นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา ยิงต่อสู้ตำรวจนะครับถ่ายกันกลางถนนรถรายังวิ่งปกตินะครับเหมือนกับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ครับยิงครับโอ้โหดูครับ จุดจบของคนร้ายเปิดตัวในตำรวจมือปราบนะครับดูครับรถยนต์วิ่งรถเมล์วิ่งกัน อุตลุดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฉากหนึ่งนะครับที่เป็นฉากคิวบูนะครับคุณสวงสันตินะครับใส่หมวกถูกต่อยล้มไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ผู้ร้ายคนใหม่ในเรื่องครับ คุณลักษณ์อภิชาติ ในเรื่องนี้จะเป็นนักเลงย่านเตาปูนนะครับต่อยกับ คนนี้โดยที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจนะครับทีแรก พอรู้ว่าเป็นตำรวจเสร็จแล้วก็พาพวกเข้าไปปล้นบ้านเลยนะครับ ก็บทจะแปลกๆหน่อยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ นี่ครับ สู้กับตำรวจสู้ไม่ไหวครับ ก็เลยไปปล้นบ้าน ปล้นแล้วก็มาเที่ยวบาร์ครับเที่ยวบาร์แล้วก็มีเรื่องเพราะว่า ผู้จัดการจะเก็บเงิน ตีวัดเชิงหวายชื่อเขานะครับคุณ ลักษณ์อภิชาติในเรื่อง ไม่พอใจครับ ก็ ต่อยกันในร้านนี่แหละครับทำลายร้านไปเลย สมภพเบญจทิคุณมาครับ เมียมาบอกว่าคนนี้แหละครับปล้นบ้าน ทีนี้ก็เลย จะมาจับตัวแล้วครับ นี่ครับ ตำรวจเข้ามานะครับนี่ครับคุณช่อเพชรชัยเนตร ฉากสุดท้ายของหนังนะครับที่เป็นฉากไล่ล่ากันนะครับ ต้นเรื่องก็จะมีอยู่ว่า คุณสมเกียรติพัฒนทรัพย์คนที่ขับรถ หนีคันนี้แหละครับ ก็ เรียกว่าปูยี่ปูยำ นางเอกของเรื่อง คุณอรัญญานามวงศ์นะครับ เมียของคุณสมบัติเมธานี มาดูครับโรงพักเตาปูนนะครับทีนี้ก็ไล่ล่ากันแถวๆนั้นแหละครับแถวเตาปูน ไล่ไปไล่มาอันนี้คลองประปานะครับไล่ไปไล่มาก็ไปถึงสระบุรีนะครับ นี่ครับคลองประปาเห็นไหมครับหนังยังมีมุกตลกแทรกไว้ รถตำรวจนะครับ สองคันไล่กันนะครับก็คือคุณสมเกียรติขับหนีคุณสมบัติไล่ตาม ตำรวจก็ไล่ตามจับนะครับนี่ยังอยู่แถวๆทางรถไฟแถวบางซื่ออยู่นะครับ เข้าซอยนั้นออกซอยนี้นะครับหนังถ่ายแถวๆบางซื่อนะครับ เห็นชื่อถนนนะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวมีออกสวนจตุจักรนะครับ ดูครับโอ้โห ชนแผง เรียกว่าเป็นฉากแอคชั่นของหนังนะครับ ตัดสลับกันหลายที่นะครับมาถึง ย่านสินค้าพหลโยธินรถไฟนะครับปัจจุบันตรงนี้ก็คือสถานีกลางบางซื่อทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพื้นที่ แล้วก็ออกด้านหลังครับ มีอตก.ขายของแถวนั้นครับ นี่47 ปีที่แล้วนะครับดูฉากไล่ล่า แนวคิดการเขียนเรื่องของคุณพนมนพรนี่ ดูออกเลยนะครับนี่ก็คืออยากให้ตื่นเต้นอยากให้เหมือนหนังต่างประเทศนะครับ ที่ไล่ล่ากันแต่ว่า ทำโดยคนไทยที่ ทุนไม่เยอะเท่าต่างประเทศนะครับแต่ว่าใช้วิธีถ่าย แล้วก็วิธีตัดต่อนะครับให้มันดูตื่นเต้นนะครับใส่เสียง เอฟเฟกต์นะครับเสียงปืนเสียงอะไรนี่หนังจะสนุกนะครับแบบนี้ครับ ดูไล่กันนะครับฟิตปัดฟิตปัดทีนี้ออกมาถนนใหญ่ ต้องเป็นถนนพหลโยธินนะครับรถบรรทุกเยอะเห็นไหมครับ นี่ถ่ายยากจริงๆนะครับไม่ใช่ถ่ายง่ายๆนะครับพลาดนี่ยุ่งเลยนะครับดูครับ มาเลนนี้ชนแตงโมรังสิต <laughs> เอายางกระเด็น <laughs> โอ้ยยังมีตลกให้เห็นไหมครับเห็น นี่ครับดูครับข้ามเลนนี่ ตำรวจป้อมยามรายงานว่ามีรถสองคันไล่ตามกันครับวิ่งหน้าเมืองนานกาฬสินธุ์อะไรไปนี่ครับมาแล้วครับถึง ฐานยิงจรวดแล้วครับ ปูนซีเมนต์นะครับที่สระบุรี ตรงนี้แหละครับ ที่จะต้องมา ดูครับชนกันจนบี้หมดนี่ครับชุดคุณอรัญญามานี่คุณสมเกียรติ ยิงครับ ยิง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 เท่าไหร่ก็ไม่ถูกยิงไม่ถูกครับยิงแล้วกระสุนหมด สมบัติเอามั่งครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นโรงปูนนะครับ จะหนีเหรอ นี่ครับ จะขับรถหนี ยิงแล้วครับแสกหน้าเลยครับ นี่แหละครับฉากแอคชั่นหรือว่าฉากคิวบู๊หนังเรื่องแรกของคุณพนมนพรที่สร้างแล้วก็กำกับเองนะครับ เรื่อง คมนักเลงเมื่อปี 2521 หรือว่า 47 ปีผ่านมาแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้ยังไม่เคยออกเป็นวิดีโอเทปนะครับ ไม่มี VCD หรือว่า DVD ลิขสิทธิ์ความยาวยาวเยอะนะครับผมเคยฉายจบเรื่อง ที่หอภาพยนตร์ไปแล้วนะครับแต่ว่าใน YouTube นั้น บางท่านขอให้ลงเรื่องนั้นเรื่องนี้มันลงไม่ได้ดังใจหรอกครับจะต้องเป็นช่อง ภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับช่วงนี้ครับ